เมื่อวิธีเดิมๆเริ่มไม่ได้ผลเดิมๆและความคุ้นเคยเก่าๆไม่คุ้นชินอีกต่อไป อนาคตไม่รอการตัดสินใจปัจจุบันพลิ้วไหวบนระลอกคลื่น ขณะที่เราเกลือกกลั้วความกลัวในระยะที่ยังคงไกลจากจุดต่ำสุดของการจมดิ่ง โลกที่ไม่ได้มีแค่ปัจจัยสี่เริ่มส่งเสียงครวญครางอย่างเปิดเผย เพื่อให้ผู้คนได้เข้ามาถกเถียงและเล่านิทานเรื่องเดียวกันจากมุมมองของตัวละครต่างๆความเจ็บปวดของน้ำเสียงจึงไม่เท่ากัน ความยาวของเรื่องเล่าขึ้นอยู่กับอายุขัยของตัวละครในนิทาน นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินในนาทีที่เชื่องช้า เมื่อท่านผู้นำเขียนจดหมายถึงเศรษฐีใจบุญเสียงสะเทือนย่อมกระหึ่มโดยไม่จำเป็นจะต้องอ่าน เนื่องจากสิ่งที่ท่านรับรู้เราก็รับรู้ สิ่งที่ท่านเห็น เราก็เห็น สิ่งที่ท่านเชื่อ เราก็เชื่อ แต่ท่านคงไม่ได้พูดอย่างที่ท่านเชื่อ เราจึงไม่เคยได้พูด Silence is Violence เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำขึ้นในช่วงโควิดพอดีนะล็อกดาวน์นะก็เป็นโปรเจกต์เล็กๆที่เราทำได้โดยใช้ทรัพยากรไม่มาก มันเกิดจากการรวบรวมบทกวีนะครับส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปี 62 ถึงปี 63 เนี่ยแล้วเรานำมาคัดเลือกในสิ่งที่ว่ามันโดนใจมันตรงกับเรารวมถึงบทกวีที่เกิดขึ้นในช่วงของโควิดล็อกดาวน์ด้วยนะมาจำนวนหนึ่งซึ่งปกติคนจะเสพบทกวีผมเนี่ยจะเสพผ่านหนังสือใช่ไหมครับที่ออกหนังสือไปแล้วก็อ่านแต่ว่าคราวเนี้ยผมก็ลองอยากจะเล่นกับ New Media ก็เลยคิดว่าถ้าเรานำบทกวีแบบนี้มาอ่านออกเสียงและนำให้ผู้ฟังฟังได้โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องซื้อหนังสือมาอ่านและสามารถจะฟังที่ไหนก็ได้เพราะมีช่องทางสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทำให้บทกวีเนี่ยเผยแพร่ไปในวงกว้างขึ้น มันก็คือการผมว่าทำลายกำแพงออกไปนะครับผมอยากให้บทกวี สามารถอยู่ในหลายๆรูปแบบได้นะครับอย่างต้นปีที่แล้วต้นปี63นะครับก็ช่วงก่อนโควิดมาพอดีผมก็ได้นำบทกวีไปจัดเป็น Art Exhibition ร่วมกับกลุ่ม Slow Motion ชื่อ XD Exhibition ซึ่งตอนนั้นเราก็พยายามจะทำลายกำแพงว่าบทกวีมันสามารถอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ปิดแบบแกลเลอรี่ได้ไหมและถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคนจะมีใครเดินทางเข้ามาฟังมันหรือเปล่า ส่วนคราวนี้มันเป็นการกลับกันก็คือเรานำบทกวีไปสู่พื้นที่ที่เข้าถึงคนง่ายที่สุดนั่นก็คือพื้นที่ออนไลน์ทางสื่อสตรีมมิ่งเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ฟังเพลงกันอยู่แล้วกันคุ้นเคยดีไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือ Apple Music หรือ Joox อะไรเงี้ยครับดังนั้นบทกวีเนี่ยพอมันไปอยู่ในช่องทางนั้นนะวิธีเสพมันก็ง่ายไม่ต่างกับที่คุณจะเสพเพลงเงี้ยครับก็เลยเป็นความท้าทายว่าโอเคเมื่อผมเล่าเรื่องของผมเนี่ยด้วยน้ำเสียงของผมเองเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยผู้ฟังจะตอบรับมันยังไงซึ่งมันก็ได้รับการตอบรับที่มากกว่าที่เกินที่ผมคาดคิดนะครับที่ผ่านมาปีที่แล้วก็สามารถจะนำบทกวีไปอยู่ใน Music Festival หลายๆอันได้แล้วก็เชื่อว่าบทกวีกับ Music หรือดนตรีเนี่ยมันสามารถอยู่คู่กันได้ อย่างในยุค 60 เนี่ยเราจะเห็นเป็นเรื่องทั่วไปเลยที่ศิลปินเพลงกับกวีเนี่ยทำงานด้วยกัน แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มีคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างไปดูของบ๊อบดิแลนเนี่ยเราก็จะเห็นอเลนกินสเบิร์กขึ้นมาอ่านบทกวีเป็นเรื่องปกติสามัญซึ่งผมก็อยากทำอย่างนั้นให้บ่อยๆ เรื่อยๆ จนคนมองว่าบทกวีไม่ใช่เป็นของแปลก เป็นของที่เขาจะเสพได้ทุกวันทุกวันนะครับ บทกวี 16 บทใน Silence is Violence นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 63 ซึ่งปี 63 ก็รู้อยู่ดีอยู่มันมาจบที่ยุคของโควิดนะครับ ดังนั้นในการบันทึกของยุคสมัยเนี่ยมันก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลง เพราะปี 62 ถึงปี 63 เป็นปีที่เข้มข้นนะในสังคมเราและสังคมโลกด้วย มันมีเรื่องความกดดันทั้งเรื่องของการเมืองสังคมการปกครองโรคระบาดที่มีผลต่อเศรษฐกิจคน มีผลต่อจิตใจคน ผมก็พยายามจะบันทึกหลาย ๆ เรื่องราวนำมาถ่ายทอด โดยที่มันจะมีอยู่บางบทที่นำมาจากบทกวีเก่าของผม เช่นบทที่ชื่อว่าเช้าแล้วอย่างเงี้ยมันจะมาจากหนังสือเรื่องไม่ดูจากฉันไม่รู้จักเธอ ซึ่งเรานำมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการจะเบรกอารมณ์บางอย่าง ที่ไม่ให้ Silence is Violence ท่านดูตึงเครียดเกินไป เราก็จะมีบทกวีบางอันที่มันดูน่ารื่นรมหรือโรแมนติกเข้ามาบ้าง ซึ่งเรื่องราวหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราถ้าลองฟังดูครับใน Silence is Violence มันจะมีตั้งแต่เรื่องหนัก ๆ เรื่องของการเมือง เรื่องของโรคระบาด เรื่องของความสับสนในใจตัวเอง รวมไปถึงมีถึงเรื่องโรแมนติก เรื่องไซไฟ erotic ลามกจกกระเปรตก็มีครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยความตั้งใจผมเลยนะ ถ้ามันจะไปให้สุดทางเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะผู้คนต้องสามารถจะ enjoy บทกวีโดยที่ไม่มีดนตรีประกอบได้ เพราะว่าตัวบทกวีเองโดยเสียงของผู้เล่าเองเนี่ยมันจะเล่าเรื่องราวสื่ออารมณ์ได้อยู่แล้ว แต่ก็โอเคนะครับมันเพื่อคล้ายๆกับเราจะหลอกให้คนกินยา เราก็ต้องมีน้ำให้เขาดื่มนิดหน่อยมันจะได้ไม่ติดคอ ดังนั้นเนี่ยบทกวีชุดนี้ของผมก็เลยจะมีการนำเอา sound design ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงเดียวกันเนี่ยก็ยื่นมือมาช่วยเยอะมากเลย ซึ่งจะทำให้การเสพบทกวีเนี่ยมันมีอรรถรสอีกแบบ เพราะว่า sound design ก็สามารถจะเป็นเหมือน background ambient กระตุ้นอารมณ์ได้ในระดับหนึ่ง และซึ่งทุกๆ ครั้งที่เราไป collaborate กับใครอะครับบทกวีแม้จะเป็นบทเดียวกันอะพอเราร่วมงานกับศิลปินเพลงที่ต่างกันหรือ background music ที่ต่างกันเราก็จะได้อารมณ์ต่างกัน อย่างปีที่แล้วเนี่ยบทกวีที่ผม perform แสดงไปในอัลบั้ม Silence is Violence นะครับผมก็นำบทกวีเหล่านี้ลองไปแสดงกับศิลปินอีกหลาย ๆ ท่าน เช่น มีคณะมงคลควันที่ทำเป็น Psychedelic Blues ผมก็นำเอาบทกวีนี้ไปอ่านกับเขา บางครั้งผมก็แสดงกับคุณปั๊มมาพาให้คุณป้า บางครั้งผมแสดงกับคุณมาโมเสสหรือยักษ์แลบซึ่งเป็น electronic music ทุก ๆ ครั้งที่เราออกไปแสดงแม้แต่เราจะอ่านบทบทเดียวกันนะเมื่อดนตรีที่เราเล่นด้วยมันต่างกัน มันก็จะได้อารมณ์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งนะครับ
ราตรีสวัสดิ์ราตรี น่านฟ้าปากีสถานไม่ต้อนรับฝูงบินฉันใด แสงดาวก็ไม่ต้อนรับไฟนีออนฉันนั้น เช่นสะเก็ดดาวหางที่เคลื่อนที่เข้าใกล้โลก จะมีวันรู้ตัวบ้างไหม ว่าพวกมันล้วนแต่เป็นกาฝากส่วนเกิน เป็นเพียงหินจรจัด ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยนักฝัน
บทสุดท้ายชื่อราตรีสวัสดิ์ราตรีนะครับก็ไปบันทึกเสียงมาจากคอนเสิร์ตของ Sweet and Roll คอนเสิร์ตเนี่ยจัดที่ Moon Star ครับจัดเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 ก็ก่อนจะเกิดโควิดล็อกดาวน์พอดีครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมได้ collaborate กับ Sweet and Roll ทำเพลงด้วยกันชื่อว่าฉันเชื่อในการจากลา ฉันจึงมาหาหนทางของเรานะครับเพื่อนำไปแสดงในแกลเลอรี่ในงาน The Exhibition ด้วยนะครับพอผมได้รับเชิญไปในคอนเสิร์ตของ Sweet and Roll เขาก็อยากจะให้ผมนำบทกวีไปอ่านประกอบดนตรี ผมก็เลยนำบทกวีชื่อราตรีสวัสดิ์ราตรี ซึ่งผมคิดว่าเนื้อหาของมันน่าจะเข้ากับท่วงทำนองของเพลงของ Sweet and Roll ได้ดี แล้วก็ perform สดๆ ที่ Moon Star แล้วก็เก็บเสียงตรงนั้นแหละ ขอยืมเขาลงมาลงในอัลบั้ม Silence Violence เป็นบทปิดท้ายของอัลบั้มสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจการเขียนกวีนะครับ ตอนนี้กวีมันมีพื้นที่เปิดมากมายนะครับ ผมสังเกตเห็นหลายๆคนเริ่มมาเขียนบทกวีใน IG Story ใน Instagram เป็นคำเล็กๆ แล้วก็โพสต์ได้รับความนิยมด้วย ดังนั้นผมคิดว่าเมื่อเรามีความรู้สึกในใจเนี่ยเราอยากจะถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันเป็นการที่เชื่อมโยงเรากับโลกภายนอกได้ ดังนั้นอย่าอายที่จะเปิดความคิดหรือว่าความรู้สึกของคุณออกมา เพราะว่ามันก็ยังมีคนอีกตั้งหลายคนในโลกนี้ที่อาจจะมีความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับเรานะครับ ดังนั้นบทกวีมันสามารถเริ่มได้ที่กระดาษในสมุดบันทึกของเรา มาเริ่มได้ในแล็ปท็อปของเรา มาเริ่มได้ใน Instagram หรือ Facebook นะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมก็มีวิธีการเปลี่ยนในการเขียนไปเยอะนะ เมื่อก่อนผมจะเขียนกวีด้วยกระดาษกับปากกา หลังๆนี่มันก็เขียนใน iPad ก็มีเขียนบนกระดาษแล้วผมก็ถ่ายรูปแล้วค่อยโพสต์ก็มี หรือผมจะเขียนจากในแล็ปท็อปก็บ่อยขึ้น ซึ่งผมคิดว่าเทคโนโลยีมันเอื้ออำนวยให้เราสร้างงานกวีได้ง่ายขึ้น แล้วก็เผยแพร่ได้ง่ายขึ้น บทกวีบางบทกวีเราอาจจะรวบรวมเพื่อไปเผยแพร่เป็นหนังสือแต่บางอันมันอาจจะเกิดขึ้นฉับไวจนเราอยากจะแชร์มันไปใน Instagram หรือ Facebook เลยก็ได้ครับสำหรับผมเนี่ยบทกวีมันคือการเยียวยา โลกที่เราอยู่มันมีสิ่งกระตุ้นให้เราเกิดบาดแผลในใจเยอะ แต่ภาษาตัวอักษรดนตรีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เยียวยาเรา เรานำความทุกข์ความขุ่นข้องขมุกขมัวในจิตใจเราระบายมันออกมาในกระดาษแล้วเปลี่ยนมันให้เป็นสิ่งที่สวยงามได้